เสร็จจะบอก
ให้
โอ้ย
ให้มันเสร็จเลยมันต้องคลาคาซัง
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
อ่า
วันนี้นะคะ คู่หูคู่ลุยนะคะ คู่บุกคู่ลุยนะคะ
เดี๋ยวต้องต้องเปิดพร้อมกันสิ มา อ่ะหนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คู่เราคู่อะไร
คู่บุกคู่ลุย
<laughs> วันนี้เราจะมาทำอะไรปะดา
วันนี้เราจะมาหยอดเมล็ดพันธุ์ดอกไม้
อืมทำไมต้องหยอด
แต่จำ จำชื่อไม่ได้
ทำไมต้องหยอด
หยอดไว้เอาไว้ไปปลูก
ปลูกที่ไหน
อันนี้ต้องถามลุงช่าง ต้องถามลุงช่างนะว่าปลูกที่ไหนแต่
เดี๋ยว พันแรกพันแรกที่เราเพาะไปแล้วสองแปลงนั้นคือพันอะไร
อันนั้นคือพันธุ์ต้น
พันอะไร
นพเก้าทองนพเก้าเออ
นพเก้าแล้วอันนี้คือ
อันนี้ยังไม่รู้ค่ะ
ปริยธร
เอาปริยาธรนะคะ คือลุงช่างบอกว่าให้หยอดไว้เลยนะคะ
เออ
จะไปปลูกที่ไหนนั้นคอยดูตอนต่อไปนะคะ
ค่ะ ตัวต่อไปวันนี้ส้มปะทะแดงฮะ อันนี้แดงฮะอันนี้ส้ม
อ๋อโอ้ยวันนี้เราส้มนะคะ
วันนี้เราแดงนะฮะนะโอเคนะฝากเสื้อด้วย
ไป
เอฟ ซี ไปวันนี้เราจะลง
เออ ฝากเสื้อองค์ปู่
ดอกปริญญาธร
ฝากเสื้อองค์ปู่ด้วยนะคะ
อ่า
มีแปดสีบอก
แปดสี
แขนยาว
แขนยาวเพราะว่าแปดสีสีที่แปดคือสีขาว
เพราะว่าเราจะต้องไม่ได้ใส่สองตัว
อืม
เพราะว่า
ใช่เราจะได้ไม่ต้องใส่สองตัวฝาก
ถ้าใส่สองตัวมันร้อน
เอฟซี จ้ะ
แล้วก็เปลืองผงซักผ้า
นะ
เราต้องได้ซัก
อ่าถ้า เอฟ ซี ชอบคู่เราก็อย่าลืมสั่งเสื้อให้กับคู่เราด้วยไว้ลุยงานนะทุกคนขอบพระคุณค่ะไป
ฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ไป
แดดมาแล้วป้าดาเอ้ยไป
นี่ค่ะมาแล้วอุ้ยหมวกก็ไม่ได้เอาเลย
มาแล้ว
ไปหมวกก็ไม่ได้เอามาลุยลุยลุยคนละข้าง
ลุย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  ลุย
อ่ะแอนจะใส่ไหน แอนจะใส่อะไร
เอากระป๋องเหมือนเดิม แล้วหยอดยังไงน่ะหยอดยังไงเม็ดนี้
สองเม็ดสองเม็ดเป็นคู่เป็นคู่
ฮะ ฮะเป็นคู่บอก
เดี๋ยวเป็นคู่
อย่างนี้เลยใช่ไหมนี่จ้านี่นะโอ
นั่นแหละนั่นแหละ
้
แต่ไม่รู้ว่าตัวผู้หรือตัวเมียนะให้มันอยู่ด้วยกันนี่แหละ
อืม
แล้วก็กดลงไปเลย ไม่รู้ว่ามันจะออกหรือไม่ออกแต่ว่าที่ที่แน่ๆนะที่มันหล่นลงไปในนั้นนะมันออกอยู่
เหรอ
อุ้ยดินก็เปียกได้พอดีเลยนะ เอฟ ซี
มันมันมีความชุ่มชื้นเนาะ
เออฝนตกมานี่ได้ออกพอดีเลยนี่
อืม
โอ้ยแต่ว่ามันก็แข็งอยู่นะถ้าใช้มือ ถ้าใช้มือมันก็แข็งอยู่นะ เดี๋ยวหาไม้ก่อนไม้เราอยู่ไหน หาไม้ไม่เจอแล้วตอนนี้นะ ตอนที่เราทำติดเราไว้ไหนนะ ไม้ไม้ไม้หาไม้ก่อนนะอีกทีนะ ต้องหาตัวช่วย เพราะว่าดินมันแข็งแล้วเอาไม่แอน
อืม
เอา
อืม
เอา ดินมันแข็งแล้ว นี่ เราก็หยอดหยอดลงไปนะ เอฟ ซี สองเม็ดสามเม็ดก็แล้วแต่นะ แต่ว่า สองเม็ดน่ะดีแล้ว มันจะได้คู่กัน แต่ว่าเผื่อมันไม่ออก เผื่อมันรีบ
อืม
เอ้าขอยก็บ่ได้เอาหมวกมาบัดนี้
อืมมาแล้ว
ตอนออก ตอนออกมามันไม่แดดเนาะ
เมน
พอมาแล้วมันก็แดด
อืม พอเราที่เฮ็ดเวียกนี่แดดเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม โทรศัพท์เราดิจะทนไหม
ไม่รู้ว่าจะทนหรือเปล่า จะทนเหมือนเจ้าของหรือเปล่าเนาะนี่ เจ้าของนะทนทนนะเนี่ย
ทนเลยใช่ไหม
อืม แก่แดดแก่ลมไปเลย สองเม็ดสามเม็ด ลงไปรีบเกิดนะ รีบเกิดไวๆนะ แต่ว่าดอกไม้ก็จะบานอยู่ในนี้แหละ เอ้าหลายพวก ต้นนั้นน่ะต้นอะไรนะดอกอะไรนะที่ค่อยหยอดนะ
ดอกอะไร
ลุงเอาไปปลูกนะโตไวๆอืมต้นเจ้าพญาเสือโคร่ง
อือเหรอ โอ้
ดอกคูณสายลุงหรือเปล่า ต้นอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าปลูกแล้วมันโตไว
เอ๊ร่มร่มรื่นๆเด้อ
ดอกคอสมอสของเราก็กำลังจะงามดี เอาดาวเรืองมาหยอดดีไหม ดาวเรืองพันธุ์ฝรั่งเศสนะ
อืม
มันก็จะงอกนะมันได้น้ำแล้วนี่ดินมันเปียกแล้ว แต่ก็ต้องรดน้ำต่อนะ
อืม
ถ้าดินมันแห้งมันก็จะแวบไปเลย ยังไงก็ฝาก เอฟ ซี ชมคลิปให้สักห้านาทีนะคะ
ห้านาทีหกนาที
เอ อ เอฟ ซี ก็ดูให้หน่อยสักห้านาทีนะ จะได้มีกำลังใจสู้ต่อ ทำงานตากแดดก็ไม่ว่าขอให้ เอฟ ซี ดูคลิปให้
อืม
ถึงแม้ว่าคลิปจะหลักร้อยแต่ถ้าดูให้จบคลิปก็ดีนะคะ
จ้าก็จะได้หลักพัน
จ้า วิธีหยอดนะคะ เมล็ดพันธุ์กล้าดอกไม้หรือว่าต้นไม้นะเราต้องเราต้องพรวนดินก่อนนะ แล้วก็เอาดินกลบ มันก็จะได้แตกงอกออกมาสวยงาม นี่เห็นไหมนี่งามแล้วนี่ ต้นคอสมอสนี่ อ้าวแดดมาเยี่ยมแล้วพี่น้อง
อืม
แดดมาเยี่ยมแล้ว
โทรศัพท์เราจะเหลือไหม
อย่างน้อยก็ขอให้ได้แปดนาทีก่อนเด้อค่อยดับ นะโทรศัพท์นะ อยู่ให้ถึงแปดนาทีก่อนนะค่อยไปนะ
สั่งได้ด้วยเหรอ
ไม่รู้แล้วสั่งไว้นี่แหละ ได้บ่ได้ก็บอกไว้นี่แหละ ดินก็เป็นตาอันนั้นเลยเนาะ ดินก็เป็นตาคักเลย อุ้ยมันแตกงอกแล้วแอน
อะไร
นี่มันแตกงอกแล้ว
อุ้ย
โอ้ยยังไม่ทันได้ลงดินเลยรากยาวแล้วนี่
มันแตกแล้วโอ้โห
แตกงอกแล้วโอ้ โตไวๆโตไวๆ
อืม
แตกงอกแล้วพี่น้องแตกงอกแล้ว โอ้ยแตกงอกเยอะเลยแอน นี่ เอฟ ซี ไม่ได้โกหก
เออ
รากมันยาวแล้วนี่ โอ้ ถ้าเราช้ากว่านี้นะมัน
มันบอกว่าคอยอันมานานแล้ว
เออ คอยอยาก
ไม่ยอมมาปลูกกันสักที
คอยอยากเจริญแล้วคอยอยากจะโตแล้วเขาบอก อืม รีบโตรีบโต รีบเหนื่อยไวๆ โอ้ยมันงอกลูกเม็ดเลยนะเนี่ย มีแต่หากเง่าเลยคุณ ถ้ามันงอกแล้วเราก็เอาหย่อนลงไปเลยนะอีกทีนะ
อืม
ว้าวอะไรมา โอ้วัยรุ่นวัยรุ่น วัยรุ่นมาวัยรุ่นมา โอ้พี่น้องเอ้ยงอกแล้วนี่ปวกก็มีปวกก็กำลังจะอร่อยเลย ถ้าเราไว้นานๆนะปวกก็จะอร่อยแซ่บแล้ว
อืม
ถั่วก็อร่อยแซ่บเลยนะ อืม ไม้เยอะแยะไม่กินดันมากินเม็ด ดอกไม้ เออ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เมื่อคืนนี้ค่อยหัดทำวุ้นเนี่ย
อืม
หัดทำวุ้นมะพร้าวเมื่อคืนนี้
อืม
ค่อยก็ทำเดาเดาเอา
ได้
ก็ได้อยู่ แต่ก็จะไม่สวย ใส่น้ำตาลผิด มันต้องใส่น้ำตาลทรายขาว
อืม
มันถึงจะใสเนาะ
อืม
ค่อยใส่น้ำตาลแดง มันก็เลยแดง แต่ว่าอร่อยอยู่ ครั้งแรก แต่ก็ผ่านอยู่
ยังอยู่ไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวเรามาแอบดูก่อน
เนี่ยดูซิว่ายังอยู่ไหม หรือว่าไปอาหรับหมดแล้ว
โอ้ยังอยู่ยังอยู่
เออโอเคโอเค
โอ้ ยัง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 
โอเคโอเค
ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่ เขาเรียกบรรยากาศยังอยู่ ก็คือ
เรายังไม่ครึ่งเลยนะเนี่ย ทำไมมันช้าจังเลย
มันไม่ใช่แบบเมล็ดนั้นไง
เออเนาะมันเลยช้าเนาะ แล้วก็ใส่สองเม็ดสามเม็ดเข้าไป เผื่อกัน กันรีบ กันไม่แข็งแรง แล้วเมื่อไหร่จะออกละเม็ดอันนั้นน่ะ เราก็หยอดไปตั้งนานแล้วนะ ทำไมไม่มีเห็นออกเลย หรือว่าจะไม่ออกเลย ถ้ามันไม่ออกมันก็ตัวหาเราไม่หยอด
โอ้ยหยอดตั้งหลายเม็ดเลย
เออ แต่ถ้าถ้า
เดี๋ยวถ้าถ้าออกมาก็จะโอ้โห ตอนนี้มันยังโอ้โหไม่ได้มันยังไม่ออก
อืม ในที่สุด ยามก็แห้งตายเออ จะแอนขี้เกียจต่อ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าต่อมันจะยาก
มันถึงนะ
โอ้ ได้สิบสิบสามละ